ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่หาซื้อในเกมไม่ได้แล้ว ตัวละคร Demogorgon ใครที่อยากเล่นฆาตกรตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปหาซื้อตามเว็บนอก ราคาจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปจนถึง 2,000 บาทนะครับ ตามเว็บแล้วก็ตามแต่ละเจ้าที่เขาขาย เป็นตัวละครที่ยังหาซื้อได้อยู่ตามเว็บนอก แต่ในเกมตอนนี้ไม่มีแล้ว เป็นตัวละครแบบ rare <laughs> ตัวละครหายากนะครับ เป็นแบบ limited ก็วันนี้ผมจะมาเล่นสายแบบเมื่อผู้รอดชีวิตไปช่วยเพื่อนเราก็จะ warp กลับไปตีทีเดียวล้มนะครับ โดยใช้ perk ที่ชื่อว่า Make Your Choice หรือว่า perk ตัดสินใจนะครับ เป็น perk ของตัวละคร The Pig นะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตวิ่งไปช่วยเพื่อนลงมาจากเสา เขาจะได้รับสถานะโดนตีทีเดียวล้มอ่ะสถานะภาษาไทยอะไรวะปอดกำบังโดนตีทีเดียวล้มภายในระยะเวลา 60 วินาที แล้วผมก็จะ combo กับ perk ที่ใครช่วยเพื่อนลงมาจากเสา คนที่อยู่ข้างล่างทั้งหมด 3 คนจะถูกมองเห็นออร่านะครับ ก็รวมถึงคนที่วิ่งมาช่วยด้วย ผมก็จะวิ่งไปตีให้มันแบบทีเดียวล้มเลย แล้วก็เอาโมลีแดงไปด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้พูดแค่นี้แล้วก็ไปเล่นกัน มาเลยครับผมเอาโมลีแดงมาด้วย เพื่อที่จะมาดูดหัวผู้รอดชีวิต ถ้าใครช่วยเพื่อนเนี่ยโดนชัวร์มีเสาขาวที่ผมต้องการตรงนี้2เสานะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไอ้หลุมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เอาคนมาแขวนตรงนี้หรือเปล่า มีคนยืนนิ่งว่ะ อันนี้เสร็จผมนะ เอ้า นึกว่ามันยืนนิ่ง มีโก้หรือเปล่า สวยครับหนึ่งที เราก็เอ้าไม่วิ่งฉีก ไม่วิ่งฉีกเสร็จผมดีตรงเนี้ย ล้มภายในระยะเวลาอันสั้น แล้วมีอีโก้ไม่ยอมพับไม้อีกต่างหาก ผมต้องแขวนเสาขาว ผมจะได้มองเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตนะครับ ตอนที่ผมวาร์ปกลับมาตี คนที่รักเพื่อนนี่ไม่รอด แต่มันมีเสาอยู่บนนี้ที่ผมจะวางหลุมใกล้ๆไม่ได้เปล่าวะ ต้องมาระวางแถวเนี้ย ทางขึ้น เราเครื่องมันหายล็อกไวเกิน ฝั่งนู้นน่าจะปั่นกันยับยับ ผมอาจจะต้องแบบเอาเฉพาะฝั่งนี้นะ น่าจะปั่นตรงกลางอยู่ครับ ไปวางหลุมไว้ก่อน เอาปั่นระเบิด แล้วผม moonwalk ไง รีเบคก้า ไอคนเจ้าชู้ ผมวางไว้ตรงเครื่องครับ ไม่รู้ว่าปั่นกี่คน อ้าวมีรอยเท้าด้วยผมรอ warp กลับ เรากด control รัวๆไว้ก่อนเลยครับ timing ถ้า timing เป๊ะเนี่ย ถ้าเขาช่วยกันปุ๊บเรา warp เลย สุดหลอดพอดี เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเรารอคนดึงก่อนแล้วเราค่อยกด control มันจะไปช้า แล้วมันอยู่ไหนกันแล้ว เดวิดคิงทีเดียวล้มนะครับเราต้องตีนะ เราต้องตีใช้พลังไม่ล้ม ต้องเป็นการตีธรรมดาเท่านั้น เอ้านี่มีอีโก้ ซัดเลยดิ ห้ามพุ่งโจมตี ไอ้ perk ตาช่างเนี่ย ใช้กับพวกตัวละคร ที่มันเป็นความสามารถพิเศษไม่ได้อย่างเช่นพวกลีเจียน พวกตัวละครเดือดเนิร์ดบิงตีอะไรพวกนี้ครับ ต้องตีธรรมดา แล้วผมแขวนเสาขาวต่อดี ช่วยเพื่อนยากหน่อยนะ ถ้าคนที่ บาดเจ็บอยู่ช่วยก็ไม่เป็นไรครับมันมีวิธีแก้ทางง่ายมากให้คนที่เจ็บอยู่มาช่วย เจอคนเจ้าชู้อีกแล้ว เอาลุง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมขอวางก่อน ถ้าให้ลุงไปช่วยเนี่ยมันจะโดนตีทีเดียวล้ม ผมไม่แคร์หรอกวิ่งไปช่วยเลยแล้วผมเอา add-on warp ไวมาด้วย เตรียมกลับครับเตรียมกลับ ตรงไหนวะหลุมนั้น กดไว้ก่อน สวยครับ ผมเห็นออร่าโอ้โห เป็นตัวเป็นตนไอเดวิดอย่าบัง แล้วผมง้างไป ไม่ถึงเอาใหม่ เกมไม่รอดแน่ สวยครับเตง เอาไปไหนวะ ตัวละครมันพุ่ง ผมก็จะเอาไปแขวนเสาขาวๆนั่นแหละ มันจะได้หนีผมไม่ได้ โอ้โหมึงร้อง <laughs> ร้องนานมากตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บหมดเลยนะครับใครจะช่วยก็ ช่วยเลยนะ แล้วก็ perk cooldown อยู่ด้วยมันไม่มีผลแล้วครับเพราะว่าคนมันเจ็บหมดมันกล้าดึงอยู่แล้ว พุ่งสิ แขวนเลยเสาสีขาวเหมือนเดิม แต่ว่า ตอนนี้คนมันเจ็บหมดแล้วอะดิแล้วผมเห็นเดวิดคิงน่าจะมาเนียน เพิ่งฮิวเสร็จด้วย รอบนี้ผมเล่นแต่ฝั่งนี้มีคนวิ่งมาทางซ้ายมือด้วยครับเมื่อกี้ผมเอาเดวิดก่อน แล้วผมจะพุ่งทะลุ อยากลองอะไรแปลกๆติด เห็นออร่าเห็นออร่าทุกคน ไอ้ลุง แล้วผมง้างไปตี โอ้ยนี่มันเชิงไอ้นี่มันเชิง เรียบร้อยดีมาทรงเนี้ย คุณลุง เมื่อไหร่จะโมลีได้วะผมเอาโมลีแดงมา ขอไปแขวนเสาสีขาวเด้อ จะได้มองเห็นออร่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มาดึงลงจากเสาเท่านั้นนะครับ คือคนทุกคนเลยที่ไม่ได้อยู่บนเสาอ่ะ อาจจะนั่งปั่นเครื่องปั่นไฟอยู่ผมก็มองเห็น อ่ะแฮ่รอยเลือด ไอ้นี่เนียน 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 แถวนี้แหละ โอ้โห คนเจ้าชู้ไง คนเจ้าชู้มันมักจะเนียน คนเล่นรีเบคก้านี่เจ้าชู้ทุกคน มันมักจะเนียนแบบ บอกแฟนว่าไปทำนู่นทำนี่แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไปกับสาวอยู่ ไอ้พวกนี้เนียนเก่ง ไม่มีคนมาช่วยเหรอวะ แต่ตอนนี้บาดเจ็บหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้แคร์ perk ไอ้ตาช่างตะเกียงอะไรนั่นแหละ เฮ้ยไม่โดนวะ เข้าระยะก็ยังดี เยี่ยม เดโมใส่ Shadow Ball อ่ะโมลีได้ ถึงเวลาดูดหัวดิ แตกหนึ่ง ไปไหนวะ ทำไมไม่ช่วยเพื่อน อยู่ในตู้เหรอ เฮ้ย รอบนี้จบไวเกิน โมลีได้หรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย อ้าวโหไม่ได้ แล้วผมเอาโมลีแดงมาโมลีได้แค่คนเดียวไง จบเกมแล้วครับ แล้วโหรอบนี้จบไวมากเลยอะประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ไม่ถึง10นาทีนะผมว่าจบไวมากเลย เดี๋ยวผมเล่นอีกรอบแล้วกัน แล้วก็จะเปลี่ยนเซต perk ใหม่ด้วยนะครับ ผมไม่ใช้ perk เสาขาวแล้ว เดี๋ยวไปใช้ add-on แดงแทน เวลา warp มันเห็นออร่าเลย แต่ว่าจะ warp ไม่ไวนะ จะ warp ไม่ไวเท่า add-on 2อันนี้ สีเหลืองกับสีเขียว อันนี้คือพุ่งมาแบบไวมาก มาแล้วครับด่านโรงฆ่าสัตว์ ผมกลัวว่ามันจะจบไวไปก็เลยเล่นอีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้เอายาวๆหน่อย กลัวคนยังกินข้าวไม่เสร็จไง แล้วมันวางหลุมบนนี้ไม่ได้อีกแล้วอะ วางแถวนี้ก็ได้แล้วผมจะบินไป Demogorgon add-on แดงนะครับ เราก็ เวลาเรา warp ผ่านรูเนี่ย เราจะมองเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตทุกคนเลย ถือว่าเป็น add-on ที่โคตรโกง add-on ที่ดีที่สุดของเดโมแล้วมั้งแบบ เปิดกรอบมองเห็นทุกคนเลย แล้วผมวางไว้ตามเครื่องปั่นไฟก่อน โอ้โห เห็นเป็นตัว 3 คน มีคนแอบเนียนๆ ตรงมุมด้วย เอาคนนี้ก่อน หนึ่งแผลเน้นๆจ้ะ มันขุดรูผมเหรอ หลอก เอ้าลองฝั่งซ้ายมี balance ไง ไม่มี perk ตายยากแล้วนะคนนี้ นั่นมีอีโก้ เชิงตึง โอ้ย ไม่ทันนิดเดียวเอง แล้ววิ่งฉีกแล้วผมพุ่งโอ้โห ชาร์จเร็วไปนิดนึงครับมันต้องใช้ระยะเวลานานกว่านั้นพุ่งไม่ถึง ไมเมเทพไปแล้ว โอ้โหแล้ววิ่งฉีกวิ่งฉีกมันหนีเดโมไม่ได้นะ รู้หรือเปล่า เวลาที่ผมใส่ perk Shadow Ball แล้วผมรู้สึกว่า Demogorgon มันพุ่งแบบไกลมาก เดี๋ยวผมต้องไปบ้านตรงกลาง เดี๋ยววางหลุมไว้ก่อนครับเอาไว้ใช้ perk ตราช่าง ถ้ามันอยากช่วยเพื่อนมันก็ต้องโดนตีทีเดียวล้ม โอ้ปั่นกันสองคนด้วยคนหนึงอยู่ไหนไม่รู้ แล้วผมพุ่งไปแบบไม่คิด ทืบก่อนทืบก่อนใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งไล่ ผมว่าต้องมีคนไปช่วยแน่นอนตรงนั้นนะ รอ warp กลับเลยครับใช้ step เดิม กด control <laughs> ลิ้นเปี้ยกด control รัวๆรอ timing รอ timing เป๊ะๆพอช่วยปุ๊บก็เต็มโอ้โหไม่ทันว่ะรอบนี้ timing ไม่เป๊ะอะ แต่ว่าเขาเนียนนะครับผมเห็นออร่านะเนี่ย ตามนั้นคือจบ เวลาที่ Demogorgon ออกจากรูมาจะไม่มีไฟแดงนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจด้วยนะเขาอาจจะเดาทางเราผิด เอ้ากู warp ไปไม่ทัน จะ warp ไปตรงกลางต่อ รอบนี้เอายาวๆไอเดวิดคิง ไม่ใช่โยอิจิ มีคนไปช่วยกันครับ ถ้าคนนั้นไปช่วยหมายความว่าเขาจะไม่มีแทงหลังนะแล้วผมซัดไอ้นี่ใช้บา เฮ้ยมันใช้ perk ตายยากด้วยหรอ อันนี้ใช้ perk จุก2 perk ใช้ balance กับ Dead Hard นะครับ เอาแล้วผมเจอคนตึง เอาแล้วกระโดดเข้าจริง ไปไหนจ๊ะ พุ่งนะ Demogorgon มันก็กระโดดพุ่งได้ไงมันก็จะวนยากหน่อย เหลือ3เครื่องแล้ววะ ผมไม่มี perk ลดเครื่องเลยนะ เอาตีทีเดียวล้มเน้นๆแล้วไปแขวนเสาเดิมครับ คนจะได้มาช่วยกันยากๆหน่อยเพราะอยู่มุม map ต้องวิ่งมาไกล ไอ้นี่แม่งขุดหลุมกูทิ้งเฉย ผมไล่ล่าต่อ คนนี้น่าจะเป็นเอ้ยลอรี่ไปไหนอะมันต้องเจอลอรี่นะ นี่ไง ไม่มีไม้เลยโว้ย สวยสวย เดี๋ยวผมวางหลุมไปต่อนะครับ เพราะว่าโยอิจิมันวิ่งไปเมื่อกี้ละ ไม่กล้าดึงมารู้หรอ มารู้ว่าผมมี perk หรอไอ้นี่พวกนี้ มันมาเป็นปาร์ตี้ ดึงดิ โอเค ตัดสินใจอยู่นานจนเพื่อนจะตก phase แล้วผมเห็นไง ผมมี add-on ที่ดีที่สุดในเกม ไม่จำเป็นต้องหลบ คือ add-on แดงสามารถใช้แทน perk เสาขาวได้เลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากเลยนะ มันเห็นตลอดเลย ไม่จำเป็นต้องเอาคนไปแขวนเสาขาวอะ ไปต่อ ตอนนี้มีคนตายแล้วหนึ่งคนก็คือ ผมจำชื่อไม่ได้อะไรลาอะไรสักอย่างว่าตัวละครใหม่นั่นแหละ แล้วผมมาจริง เฟสสุดท้ายแล้วต้องเปย์ไม้รัวๆผมบอกเลย ไม่งั้นจะไม่รอดนะ โอ้โหไอ้นี่เล่นไฟด้วย ก้มหน้าก่อน ไปตรงไม้หมู ตัวนี้มีไม้อยู่ครับ แล้วมันไม่ใช้มันมีอีโก้ไง ไอ้พวกนี้ ไม่ชอบเปไม้ ไม่ชอบเปไม้หรอ โอ้โห เอาจัด วนจัดจัด ผมรู้ครับ คุณมีตายยาก หยุมหัว รอบนี้ขอโมลิทุกคน แต่เครื่องปั่นไฟเหลือ2แล้วว่าแย่แล้ว <laughs> เอาแต่ perk ไล่คนมาไม่มี perk กั้นเครื่องแค่ perk ขวา perk เดียวเอง เฮ้ย โอ้โห มันกลับไปปั่นตรงนู้น แต่ผมเอาพังบุญก่อนแล้วกัน อันนี้อาจจะเป็นบุญลบออร่านะครับ จะมองไม่เห็นนะ แล้วผมเห็นคนแล้วหนึ่งคน โยอิจิ โอ้แมงสาบบิน ผมจะเล่นยาวๆหน่อย ข้างหน้าเหมือนจะมีคนวิ่งไปปั่นป่ะครับ เดี๋ยวผม warp ดักเลย warp ไปเอาคนที่ปั่นอยู่ เมื่อกี้เหมือนเห็นคน มันฮิวอยู่ มันฮิวอยู่ ลอรี่ ไม่มีเสียงหัวใจครับ โอ้ยเสร็จพอดี โดดเลยเหรอ perk ไลท์ป่ะวะ โอ้ย ไปแล้วอะ ผมไม่ให้ปั่นง่ายๆ moonwalk ลองหนึ่งทีก่อนเด้อ สวยครับเตง อันนี้น่าจะโดนแขวนรอบแรกเลย ไม่ต้องใช้บาร์บีคิว อ้าวนี่แขวนรอบสองแล้วเหรอ เดี๋ยวใช้บาร์บีคิวแล้วก็ไม่ใช่ พูดผิด ไม่ต้องใช้บาร์บีคิวมุดรูดูแทน นี่ไงปั่นอยู่สองคนเนี่ย ดึงหลังแม่งเลยไหม รู้ดี เสียง Demogorgon เดินแม่งเดินโคตรดังใครไม่รู้ตัวก็แย่แล้ว ผมวับไปดักก่อน เอ้าวับผิดรู วับรูใกล้อีก เอาคนนี้ดีกว่าโยอิจิโยอิจิ เสียเชิง มันตัดสินใจกระโดดเร็วครับ แขวนที่เดียวกันกับลอรี่นั่นแหละ เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว แล้วผมไม่ต้องใช้บาร์บีคิว ผมมุดรูดู ไม่เห็นใครเลย ฮัลโหล เอ้าอยู่ไหนกันวะ นู่นออกมาจากตู้คนนึง อีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้ครับ อาจจะอยู่ตู้นู้นก็ได้ แบบเครื่องปั่นไฟเครื่องนู้นอะ จะปั่นเสร็จหรือเปล่า ระแวงแล้ว ผมเริ่มระแวงแล้ว ใครเอ่ย ลอรี่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ มิเคล่า โอ้ มิเคล่ายังไม่เคยโดนแขวนนะครับ ฉีก เล่นสไตล์ฉีกก็โดน เดี๋ยว พระเอกมาก เดี๋ยวก่อนเถอะมึง ไปไหนแล้ว แม่งเอ้ย ไปนู่นแล้วครับ ไปแกแล้วเอาคนเดิมก่อนก็ได้ มาช่วยอีกดิ พระเอกมาก ผมต้องรีบไปดูเครื่องไกลแล้วครับ ตรงนี้ปั่นไว้หรือเปล่า เครื่องไกลอะน่าสงสัย ตรงนี้เอ้ามีคนปั่นเหมือนกันลอรี่ ช่วยกันอย่างเร็ว แสดงว่าเครื่องไกลยังไม่ได้ปั่นนะ ตี ตัดสินใจช้าไป ฉีกไปแล้วเหรอ รอยเท้าไม่มีมันวิ่งกลับ โดนไม้พอดี สถานการณ์แม่งตึงแล้วอะ <laughs> ทุกคน เอาไอ้นี่วิ่งมาหาให้ตีเฉย เกมไม่รอดแน่ ผมจะไม่ให้รอดสักคน สถานการณ์แม่งเริ่มตึงแล้วเหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียว ไม่เอามาช่วยกันแล้วไปไหนแล้ววะ วาร์ปหาก่อน เมื่อกี้ผม ไม่รู้ว่าจะมันแขวนไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยววาร์ปหาแล้วกันนะ เจอลอรี่ตัวเดิม มันมองออร่าไม่เห็นวะ ไปแอบตู้กันเหรอ รูจุกเด็ก มันอาจจะปั่นเสร็จนะนี่ ตรงนี้วนได้เป็นวันผมยัดเลย โอเค ปั่นอยู่ตรงนี้ ผมต้องเน้นเครื่องแล้วครับ <coughs> เครื่องปั่นไฟมันเหลือแค่เครื่องเดียวแล้ว รอบนี้ยาวสมใจเลย perk ซ้ายมือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ บ้านเล็กก็จะเสร็จ เอานี่ใช้ perk light หลอกไฟ แล้วก็กลับมาที่เดิม หนึ่งที ผมขอ warp ก่อนได้ไหม เครื่องปั่นไฟจะเสร็จอยู่แล้ว นั่น ปั่นกันสองคน ตามที่เราคิดไว้เลย มันเนียนไม่ได้เนี่ย มันต้องเข้าตู้ ไอ้ดอนผมว่าไม่โคตรโกงเลย เห็นคนหมดเลยอะ ใครเอ่ย บินไปหา มาครับโมลีตึงๆ ลายที่สอง ผมจะโมลีให้ครบ มันไม่มีคนปั่นตรงนี้ได้ยังไงครับ เห็นออร่าตรงนั้นไกลๆน่าจะเป็นลอรี่ แต่ตรงเนี้ยมันต้องมีคนปั่นเว้ย อาจจะหลบตู้นะที่เรามองไม่เห็นออร่าเนี่ย แล้วหลบตู้แบบใกล้ๆที่สุด เป็นตัวเลือกที่ไม่ดี หลบตู้ที่อยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟที่สุด แล้วผมจะ warp ไปหาลอรี่ต่อ มองออร่าตึงๆ เอ้า เข้าตู้เหรอ แล้วมันเข้าช้าเกินปุยมุ้ยไปไหนวะ แถวนี้ตู้อยู่ไหนนี่ โอ้ได้ยินเสียงร้องอย่างดัง อยู่ในนี้ชัวร์ อยู่ในนี้ชัวร์จ้ะ มี perk ตันตู้หรือเปล่า ถ้าไม่มีแทงหลังก็ไม่ได้ แทงหลังไม่มีตันตู้ไม่มีไม่รอดแล้วไอเนี่ยไอนี่ไม่รอดแล้ว ออกมาโดนโมลีแน่นอน โมลีได้หรือเปล่าก่อน วาง โอเค ปิดฉากด้วยการโมลี หยุมหัวตึงๆ น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าทำเลียนแบบนะครับ ไปอมหัวคนอื่น ก็วันนี้ผมมา เล่น Demogorgon เน้นคอนเทนต์แบบว่าวาร์ปกลับไปตี แล้วก็คนที่มาช่วยเพื่อนจะโดนตีทีเดียวล้มนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วย ใครอยากดู stream สด ไลฟ์สดก็ติดตามช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ6โมงเย็นเป็นต้นไปอาจจะมีการ stream นะครับในแต่ละวัน ขอบคุณที่รับชมครับ